ตรงนี้เป็นจุดตรวจสุขภาพก่อนขึ้นเครื่องนะฮะ ตรวจโควิด นะฮะ ตอนนี้เกือบ9 โมงเช้าแล้วครับผมอยู่ที่อินชอนสนามบิน นานาชาติ บรรยากาศก็คล้ายๆบ้านเราแต่เล็กกว่าหน่อยนึง น่ารักเชียวนะ 10:15แล้วครับเตรียมขึ้นเครื่องแล้ว เดี๋ยวเครื่องออกแล้ว
โปรดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า When in water. สำหรับเด็กเล็ก เรามีเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้ต่างหากด้วยค่ะ Infant life vests are also available on every flight. หากเครื่องบินลงจอดฉุกเฉิน นี่คือท่านั่งที่ปลอดภัยค่ะ These are the bracing positions in case of an emergency.
ตอนแรกลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะได้นั่งติดริมหน้าต่างหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มาตอนเช้า วิวสวยสรุปไม่ได้นั่งติดหน้าต่างนะครับ
최종 안전점검이 있겠습니다.
เสียดายมากเลยไม่งั้นได้ถ่ายวิว
안내사항에
ได้เยอะมาก
협조해 주십시오.
ขึ้นมาสักพักพอทานข้าวเสร็จก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจสองรอบเลย ถึงแล้วครับบ่าย 2เดี๋ยวสักพักกำลังจะลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ได้ และเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล ขอให้ผู้โดยสารทยอยลงจากเครื่องทีละแถว โดยเริ่มจากแถวหน้าสุด โปรดรักษาระยะห่างจากกันประมาณ 1.5 เมตร ในระหว่างที่ลงจากเครื่องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อุณหภูมิแตกต่างมาก
Korea passport, right?
คนไทยครับ
คนไทยได้จองโรงแรมไหมเลยค่ะ
โอ้ยาวเลยฮะ เป็นอะไรที่ยาวเลย
ค่ะแล้วขยับไปนั่งตรงนั้นนะคะ นั่งก่อน
ครับ ได้ครับ ในหนังเลยตอนนี้ ประมาณ อพยพคนออกจากเมือง ไม่มีครับ ไม่มีครับ ดีครับ
โรงแรมโอโซนนะคะ
ครับ
พี่ไม่ใช่คนไทยพี่ไปทางนี้ครับ คนไทยอยู่ทางนี้ครับ
On the right.
สักครู่ค่ะ
ต้องตรวจก่อนนะครับ
3 4
เจ้าหน้าที่ตรวจก่อนนะครับ
2 5
อันนี้ไม่ต้องคาดใส่
ครับ นี่ก็รอรับกระเป๋าแล้วครับ กว่าจะเสร็จโอ้โห 3:30ไทยแล้วครับ
โอโซน on the left
โอโซนสมัชชา
โอโซน โอโซน
อันนี้มีแท็กชีใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอ อยากจะเข้าห้องน้ำก่อนไหม
ไม่ครับ
โอเคนะประมาณ45
ครับ
นาที
ครับ
เดี๋ยวผมช่วยลุง
ครับผม สุดยอดแล้ว ไปแล้ว มีโรงแรมมารับนะฮะรถโรงแรม ใช้ลิมูซีนมารับ อย่างนี้เลยเหรอ มีพลาสติกกั้น ไปแล้วครับ นี่ฮะ ไฮบริด
มีไอ้ระบบ ทำความสะอาด
ครับ
แยก
มีเข้ามีออกตลอดเนาะครบ cover มันก็ ว่างแล้วก็เลยรับเข้ามาเพิ่ม ที่พัก ที่ผมกักตัว ก็ทำสวยฮะ มีใคร ลงแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เข้มมาก
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
โชคดีครับ
ร่ำร่ำรวยรวย
ครับ
โอเคได้ได้ได้
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อ๋อไหวไหมมันหนักมาก โอเค
อันนี้แอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
อันนี้วัดไข้จะมีวัดไข้10 โมงนะคะ10 โมง
ตอนเช้า
แล้วก็2 ทุ่ม
ครับ
อันนี้คือปลอดวัดไข้อันนี้จะวัด ใต้ลิ้นนะ
อ๋อโอเคครับ ครับ
กดให้มันขึ้นตัว L แล้วก็ ใส่ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมานะมันจะมีกรอบ
ครับผม
ใส่ใต้ลิ้นพอมันดังติ๊ดติ๊ดก็เอาดึงอันนี้ออกทิ้งไป แล้วก็ถ่ายปลอดถ่ายให้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะให้ add ไลน์ กลุ่ม ของเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
ทำทุกวัน10 โมงเช้ากับ2 ทุ่ม
มีผลตรวจสวอปจากต้นทางมาไหมคะ
ผลตรวจเขาให้เป็นใบอะไรมาไม่รู้แต่ว่าไม่ได้ตรวจก็แค่เช็คไข้าจะ
น่เดี๋ยวขอใบนั้นแล้วก็พาสปอร์ตมีใบเรียกบัตรประชาชนไหมคะ
มีครับเดี๋ยว
ชั้น2ห้อง205
ครับผม ครับ การกักตัว นะ ดูความรกนะครับ <laughs> มาถึงก็พักก่อนกระจายของออกมาหาซิมการ์ดนะฮะกว่าจะเจอเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ส่วนของกินนะ เขามาให้เป็นข้าวเย็น มันเป็นกับข้าวที่ค่อนข้าง อย่างว่าเนาะมันเขาไม่เน้นข้าวเย็นกันเขาก็ เหมือนไก่เทอริยากิหรือหมูทอด กับข้าวแล้วก็ มีน้ำซุป มีผลไม้นิดนึง ผมเลือกมาเพื่อที่จะส่งซัก บางอย่างบางส่วนยังไม่ได้ซัก ให้ดูด้านนอกกัน ข้างนอกก็จะประมาณนี้ เป็นห้องใครห้องมัน ก็มีถุงขยะให้ใบหนึ่งแล้วก็ นะฮะถึงเวลา เขาก็จะมาเก็บ โอเค ตอนนี้เหนื่อยขี้เกียจเก็บรกเลย ค่อยเก็บเดี๋ยวอาบน้ำก่อน มาถึงนะฮะเขาก็จะให้ ลงทะเบียน ก็ใช้โหลดแอปมา แอปของเนี่ยฮะโค้ชเนี่ย โหลดมาเพื่อที่จะลงทะเบียนว่าเรา เข้าเช็คอินที่พักแล้วก็มีส่งการวัดไข้นะครับ ว่าเราปกติไหมมีประหลอดวัดไข้มา แล้วก็ต้องส่งข้อมูลไปประมาณ 10 โมงเช้า ทุกวัน